สวัสดีค่ะทุกคนพี่ชมนะคะ เราห่างหายกันไปนานกับสาระไอทีนะคะทุกคนวันนี้พี่ชมมีสาระไอทีมาฝากกันค่ะ ก็คือสาระไอทีเกี่ยวกับ Facebook Protect ค่ะทุกคน ซึ่งใครหลายๆคนก็อาจจะ รู้กันแล้วว่า Facebook Protect คืออะไร แต่สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Facebook Protect คืออะไร พี่ชมก็จะบอกให้ว่ามันคือการ ที่เราจะปกป้องบัญชี Facebook ของเราให้รอดพ้นจากแฮกเกอร์ค่ะทุกคน คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นบัญชีไหนๆ ก็จะมีการโดนแฮกกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ตอนนี้ Facebook เขาก็เลยออกกฎมาเพื่อให้เราเปิด Facebook Protect เพื่อปกป้องบัญชี Facebook ของเรา คือตอนนี้ใครหลายๆคนอาจจะมีการแจ้งเตือนจาก Facebook เพื่อให้เปิด Facebook Protect เพื่อให้เปิดการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นหรือว่าสองขั้นตอนนะคะ แต่สำหรับบางคนอาจจะเขาอาจจะแจ้งเตือนมาแต่เราอาจจะไม่ได้เข้าไปดูเราก็ไม่รู้ คือถ้าเราไม่เปิด Facebook Protect บัญชี Facebook ของเราจะโดนล็อกแล้วเราจะไม่สามารถเข้าบัญชี Facebook ของเราได้นะคะทุกคน ซึ่งอันนี้พี่ชมโดนมากับตัวเองแล้ว คือบัญชี Facebook ของพี่ชมจู่ๆก็โดนล็อกไม่สามารถเข้าบัญชี Facebook ของตัวเองได้ เราก็ต้องไปทำการแก้ไขทำตามขั้นตอนที่ Facebook เขาบอกมา เราก็ต้องเข้าไปแก้ไขของพี่ชม คือโชคดีหน่อยเข้าไปแก้ไขแล้วมันแก้ไขง่าย ตอนนี้สามารถเข้าบัญชี Facebook ของตัวเองได้แล้ว แต่มีใครหลายๆคนที่พอโดนล็อกบัญชีไปแล้ว ยังไม่สามารถกู้บัญชี Facebook ของตัวเองกลับมาได้ เพราะหลายขั้นตอนมันค่อนข้างยาก คือของบัญชีของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ของบางคนแก้ง่าย ของบางคนแก้ยาก เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรอให้ Facebook เขาล็อกบัญชีเรานะคะ เราก็สามารถเข้าไปเปิด Facebook Protect ได้เลยค่ะ วันนี้พี่ชมจะมา ทำให้ดูนะคะว่าเปิด Facebook Protect เขาทำยังไง ตามพี่ชมไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคนถ้าเราจะเปิด Facebook Protect เราก็กดเข้าไปที่บัญชี Facebook ของเราเลยค่ะ กดเข้าไปที่แอป Facebook ของเราเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอเข้ามาแล้ว เราก็กดเข้าไปดูที่ตรงขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ขวามือด้านบนตรงนี้ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้ว เราก็เลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนขึ้นเพื่อมาดูด้านล่างนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้ว เราก็กดที่การตั้งค่าตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาแล้วเราก็มาตรงหัวข้อนี้ค่ะ รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ กดเข้ามาแล้วเราก็มาที่หัวข้อรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ตรงนี้นะคะ ตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ กดเข้ามาถ้าใครยังไม่เปิด Facebook Protect มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ มันจะมีตรงนี้ค่ะ มันจะมีเครื่องหมายตกใจตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้การตรวจสอบความปลอดภัยพบปัญหาหนึ่งรายการนี่นะคะ ตรงนี้เขาก็ขึ้นว่าแก้ไขเดี๋ยวนี้นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือบัญชีของเรายังไม่ยังไม่ปลอดภัยนะคะ ตรงนี้ก็คือเปิดใช้งานการเตือนการเข้าสู่ระบบ รับการแจ้งเตือนหากมีคนเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณ จากอุปกรณ์หรือเบราว์เซอร์ที่ปกติคุณไม่ได้ใช้เนี่ยนะคะ ตรงนี้มันขึ้นเครื่องหมายตกใจอยู่ใช่ไหมคะ ตรงนี้รหัสผ่านของคุณเดาได้ยากดี ตรงนี้คือรหัสผ่านของของเราเขาตรวจสอบแล้วว่าอ่าเป็นมันมันคาดเดายากนะคะ ตรงนี้ก็คือรหัสผ่านของเราดีแล้วนะคะ ไม่ต้องแก้ไขอะไร ถ้ามันขึ้นติ๊กเขียวๆแบบนี้นะคะ ติ๊กถูกแบบเขียวๆแบบนี้ก็คือ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไร แต่ตรงนี้เห็นไหมคะ เปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้น ตรงนี้มันยังขึ้นเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็ยังไม่ปลอดภัย เราก็ต้องทำการแก้ไขเหมือนกันค่ะ ก็คืออันแรกนะคะ อันแรกคือตรงนี้เปิดใช้งานการเตือนการเข้าสู่ระบบ เราก็กดเข้าไปดูเลยค่ะว่ามันเป็นยังไงนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้การเตือนการเข้าสู่ระบบเปิดการแจ้งเตือนเมื่อคุณเปิดใช้งานการแจ้งเตือน เราจะแจ้งให้คุณทราบหากมีคนเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณจากสถานที่ที่เราไม่รู้จักตลอดจนอุปกรณ์ที่ใช้ตำแหน่งที่ตั้งของอุปกรณ์นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะมี Facebook มี Messenger แล้วก็มีอีเมลนะคะ เราเพื่อความปลอดภัยเราก็เปิดให้หมดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เปิดให้หมดเลย เปิดทั้งหมดเลย แล้วก็กดติ๊กนะคะ กดติ๊กให้เปิดให้มันขึ้นเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการเปิดเปิดทั้งหมดเรียบร้อยนะคะ เราก็กลับมาตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ กลับออกมา อ่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เมื่อกี้มีเครื่องหมายตกใจ แต่ตอนนี้มันขึ้นเป็นติ๊กถูกเขียวแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเหลือขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้นะคะ เปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้น ตรงนี้ยังเป็นเครื่องหมายตกใจอยู่นะคะ เราก็จะไปทำขั้นตอนนี้กันค่ะ นี่นะคะ ติ๊กเข้าไปเลย กดเข้ามาข้างในนะคะ พอกดเข้ามา ก็คือเพิ่มการรักษาความปลอดภัยอีกระดับให้บัญชีของคุณ หากคุณเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้น เราจะขอรหัสหากเราพบว่ามีความพยายามเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์หรือเบราว์เซอร์ที่ไม่รู้จักนี่นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ถ้าเราจะเปิดการใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้น เพื่อความปลอดภัยของบัญชี Facebook ของเรา เราก็กดตรงนี้เลยค่ะ เริ่มต้นใช้งานตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมารันมาที่หน้านี้ ช่วยปกป้องบัญชีของคุณนี้นะคะ มันจะมีวิธีการ ยืนยันตัวตนแบบสองชั้นอยู่ นี่นะคะ สามขั้นตอน สาม วิธีนะคะ คือ สาม วิธี นี่นะคะ อันแรกก็คือเป็นแอปยืนยันตัวตนนะคะ เราก็ต้องไปดาวน์โหลดมาเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครจะยืนยันตัวตนแบบสองชั้นโดยวิธีนี้นะคะ ส่วนอันที่สองก็คือ อ่า ยืนยันตัวตนแบบสองชั้นโดยข้อความ เอส เอ็ม เอส นะคะ เขาก็จะส่งรหัสมาให้เราผ่านเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเอา อ่า รหัสที่เขาส่งมาเข้ามากรอกใส่ได้เลย ส่วนอันที่สามก็คือคีย์รักษาความปลอดภัยนะคะ ตรงนี้คือง่ายสุดพี่ชมแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ข้อความนะคะ ข้อความ เอส เอ็ม เอส เพราะว่าพี่ชมก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน ถ้าเราเลือกตรงข้อความ เอส เอ็ม เอส เราก็ติ๊กไปตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ติ๊กไปตรงนี้ พอติ๊กเสร็จแล้วเราก็กดที่คำว่าดำเนินการต่อข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ กดไปเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใส่ไว้เพื่อให้เขาส่งข้อความมาส่งรหัสมาให้เรานะคะ ตรงนี้ แล้วพอเราติ๊กเลือกหมายเลขโทรศัพท์ ถ้าเราจะเอาหมายเลขนี้ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราเกิดเราไม่ใช้เบอร์โทรนี้ เราจะเอาเบอร์อื่น เราก็กดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ แต่สำหรับพี่ชมจะใช้เบอร์นี้นะคะ พี่ชมก็เอาเบอร์นี้เลย แล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอ อ่า ให้เขาส่งรหัสมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอารหัสนั้นมากรอกค่ะ นี่นะคะ กดคำว่าดำเนินการต่อได้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็รอรหัสที่เขาจะส่งมานะคะ พอได้รหัสแล้ว เดี๋ยวเราก็เอามาใส่นะคะ นี่นะคะ เราได้รหัสมาเรียบร้อยนะคะ รหัสหกหลักนะคะ เราได้มาแล้ว เราก็มาใส่ พอใส่เสร็จแล้วนะคะ พอใส่เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าดำเนินการต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ กดไปเลยนะคะ นี่นะคะ ของบางคนเขาอาจจะขอให้เราใส่รหัสป้อนรหัสผ่านอีกครั้งนะคะ สำหรับบางคนอาจไม่ต้องใส่นะคะ ของเพื่อนพี่ชม พี่ชมทำให้แล้วก็คือไม่ต้องใส่ก็มีใส่ก็มีนะคะ อย่างของพี่ชมมันขึ้นแบบนี้ เพื่อให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook ของเรานะคะ เพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นเราจริงๆนะคะ นี่นะคะ พอเราใส่รหัสผ่าน Facebook ของเราเรียบร้อยนะคะ เราก็กดคำว่าดำเนินการต่อตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคน ถ้าเรายืนยันตัวตนแบบสองชั้นเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเขียวๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่าเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้พอมันขึ้นโชว์ หน้านี้มาเราก็กดคำว่าเรียบร้อยด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ กดเลยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าขึ้นเขียวทั้งสามอันหรือยัง นี่นะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นเขียวทั้งสามอันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิด Facebook Protect เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิด Facebook Protect หรือว่าเปิดไม่เป็นต้องทำแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถเข้ามาดูที่คลิปนี้ของพี่ชมได้เลยนะคะ พี่ชมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีการเปิดกันแล้ว เพราะว่า Facebook ได้แจ้งเตือนมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่พี่ชมเพิ่งจะมีเวลาว่างเข้ามาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดเพื่อความปลอดภัยของ Facebook เราเอง เพื่อบัญชี Facebook ของเราจะได้ปลอดภัยจากแฮกเกอร์ เราก็เข้ามาเปิด Facebook Protect ตามวิธีของพี่ชมนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการเปิด Facebook Protect แค่นี้บัญชี Facebook ของเราก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำสาระไอทีสาระเกี่ยวกับ Facebook มาฝากทุกคนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ